ครับวันนี้ทหารผัน สาย ฮะ ทหารผันสายแอลออนครับวันนี้รถเข้ามา สามเลยนะครับเบอร์เก้า เบอร์หก เบอร์ เจ็ดตองเจ็ดนะครับ ตีเล็ก วันนี้ผู้ช่วยโอดคุมครับคุมเข้มครับ คุมเข้มวันนี้เก็บระดับระดับสุดท้ายครับ ผู้ช่วยโอดสายแข็ง มาคุมครับ เพราะว่าถ้างั้นเดี๋ยว งานไม่เสร็จ พอซูเปอร์เอฟยังไม่ได้มา เงาเงา วันนี้คุม คุมเข้มครับ โอ้เขามาผับสามเลยวันนี้ ถอยตรงๆถอยตรงๆ โอ้ยถอยตรงๆ วันนี้ รถ บริษัททั้งหมดหกคันนะครับกำลังเข้า มาเท วันนี้ผู้ช่วยโอดคุมเข้มครับ คุมเข้มสายแข็งครับ สายแข็งสายแข็ง วันนี้เร่งสปีดจะให้เสร็จ แต่ยังไม่เสร็จพอ โอ้ เข้าเข้าภาพสามเลยครับวันนี้โอ้เข้าภาพสามโอ้พอพอ ถอยเข้ามาแม่ไอ้นั่นแม่ ไอ้นั่นบ่เข้าที เข้าภาพสามครับวันนี้ภาพสามผู้ช่วยโอดคุมเข้มครับ โอ้มันเป็นไง เอาดำดำดำ เหลือ เหลืออีก เหลืออีกเจ็ดคันครับยังไม่ขึ้นโอ้วันนี้ ต้อง ภาพสามนะครับโอ้โหตีเล็กเป็นไงครับตีเล็กเป็นไงผู้ช่วยโอดคุมเข้มครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับโอ้เป็นไง พรุ่งนี้ต้องเต็มครับพรุ่งนี้เต็ม มาตรฐาน พรุ่งนี้เต็มครับโอ้ พรุ่งนี้เต็มวันนี้ไม่เต็มเพราะ พรุ่งนี้ให้เสร็จครับวันนี้โอ้ยว่าจะให้เสร็จ เป็นไง เหลืออีก สี่ ผู้ช่วยโอดคุมเข้มครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับโอ้ตีเล็กฟ้าวแถวะ ไปอาลาดเลย เหลือจะขั้นบัวบันนี่ นาที่เหลือสี่บ่ แสะดำต่อครับบัดนี้แสะดำต่อ รถ ผู้ช่วยโอด โอดฝ่ายบริหาร มาวันนี้เจ็บ ว่าจะเจ็บงานวันนี้เจ็บไม่ลงครับ พรุ่งนี้ถึงจะได้เจ็บครับ วันนี้เจ็บไม่ลงครับ กำลังเข้ามาอีกสองคันครับ ทั้งหมดเจ็ดคันครับวันนี้ ว่าจะเจ็บ ปิดงานปิดจ็อบปิดไม่ลงครับวันนี้โอ้เหลือประมาณพรุ่งนี้น่าจะไม่เกิน ครึ่งวันครับน่าจะจบ วันนี้ไม่จบครับขนาดผู้ช่วยโอดมาคุมเข้มนะครับวันนี้ไม่จบครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้น่าจะ จบ พรุ่งนี้ปิดจ็อบครับ พรุ่งนี้ปิดจ็อบพรุ่งนี้ปิดจ็อบ อะไรมาเลย พอโอ้ มาตรฐานมาตรฐาน ป๊อปปี้ครับป๊อปปี้ ป๊อปปี้เพิ่งบวชมาเพิ่งมาช่วยตอนนั้นขับไมตี้ เครื่องน็อก ไปบวชสามสี่เดือนโอ้เพิ่งซิกมามัน เพิ่งมาขับไอ้มือป๊อปปี้เลย วันนี้ว่าจะจบ ไม่จบครับพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ค่อยติดตามใหม่ครับสวัสดีครับผม ถอยถอยถอย น้อยสายจวดครับวันนี้ขับรถใหม่ครับน้อยสายจวด ระดับยังไม่ถึงครับ ถอยขึ้นมาเลย ถอยถอยถอย มาเลยมาเลยมาเลย โอ้พอพอ จวดญาติ สายแข็งสายแข็งสายจวดจ้าด คู่กับตีเล็กนะครับ คันของตัวเองซ่อมยังไม่เสร็จโอ้สายจวดจ้าด ตอนนี้ ผู้ช่วยโอ๊ตสายแข็งครับสายแข็งกำลังไล่ระดับขึ้นไปใหม่พรุ่งนี้ต้องเก็บงานปิดจ็อบให้ได้ครับวันนี้ สายแรงสายแข็งครับเนี่ย สายแรงจวดจ้าดกับซูเปอร์เอฟเนี่ยสายแข็ง สายนิ่มนวลเนี่ยต้องเป็นน้องภู ลูกพ่อผู้ใหญ่อุทัยอันนี้สายแข็งจวดจ้าด โจห้าลาก็ลาไปเกี่ยวข้าวอีกโอ้ยงานเขา งานกำลังเร่งครับช่วงนี้จวดจ้าดจวดจ้าด ก็แทงระดับขึ้นไปใหม่ครับพอดีวัด ส่องกล้องแล้วขาดอยู่ประมาณ ห้าเซน บางที่ก็เกินก็เลยเก็บระดับขึ้นใหม่ครับ รถไถสายแข็งครับเนี่ยจวดจ้าดจวดจ้าดขาดอยู่ประมาณห้าเซน ครับ ขอบคุณมากครับชาว เอฟ ซี ขอบคุณที่บอกว่าให้ปรับปรุงเสียงนะครับตอนนี้กำลังแก้ไขครับ เพราะว่ามีไมค์แล้วไม่รู้ว่าจะเสียงดังชัดแค่ไหน ก็มีอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็ ว่าใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับ ผู้ช่วยโอ๊ตกำลังตั้งกล้องอยู่ครับ วันนี้ ว่าจะให้เสร็จก็เลยยังไม่เสร็จครับพอดีลูกน้องขาดตั้งสาม นาย ไปเกี่ยวข้าวครับ วันนี้ว่าจะให้เสร็จ เลยไม่เสร็จน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ <coughs> โอ้ เหลือสูงอยู่ตัวนี้ไหม ขนาดดินตับนะครับงานเหมาโอ้ ใส่เท่าไหร่ก็ยังไม่เต็ม มันถม เยอะครับเกือบสามเมตร นะครับ ตอนนี้ผู้ช่วยโอ๊ตกำลัง จับระดับอยู่ ส่องกล้องอยู่ครับ ตรงนี้ พ่อแกก็หาปลาโอ้ใส่ ไส้กุ้งเนาะ กุ้งซิ่ง ครับ ถมไปหมดบริเวณนี้โอ้ เพื่อทำหมู่บ้านครับต่อไปก็เป็นหมู่บ้านจัดสรร ชาวบ้านก็จะได้มาอยู่ อาศัยตรงนี้สบายครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรนี่ผู้ช่วยโอ๊ตคุมเข้ม วันนี้ว่าจะเสร็จเลยไม่เสร็จโอ้ เหลืออีก เกือบร้อยพรุ่งนี้อาจจะ ถึงจะเสร็จ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม ตั้งกล้องมึงเล่นบ่ เดี๋ยว โอ้ว่ามันสิแล้วบ่แล้วไหม เป็นไง เมียบ่มื้อนี่ ตีเล็กคือขึ้นสูงแต่ว่าเมียบ่มื้อนี่ โอ้ว่าสิปิดให้จบบ่จบเลยบ่แล้ว ย้อน ทหารก็ขี้คร้านบ่ได้เรื่องเลยทหารนี่
เข้ามาตีเข้ามาว่าน
เป็นไง มื้อให้จบเด้อ
ครับผม ผมอยู่รับมื่น
ว้ายจบบ่เทิงสิไปฟังคุณต่อได้บ่นี่โอ้ยโอ้ย งานหลายลูกน้องเสีย ทหารบ่อยก็ ปลดทหารแล้วขาอ่อนว่าบ่